สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราจะมาสอนวิธีการขั้นตอนการเพิ่มยอดแชร์ Facebook นะคะ เพื่อเปิดการมองเห็นก่อนอื่นเราก็มาเข้าหน้าเว็บกันเลยนะคะ นี่คือหน้าตาของเว็บที่เราจะใช้วันนี้นะคะ ก็คือเว็บที่มีชื่อว่า เค เอ็ม Social นะคะ ใครที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็สามารถกดแท็บสีเขียวสมัครใช้งานได้เลยค่ะ ใครที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็สามารถลงชื่อผู้ใช้ได้เลยค่ะ ใส่อีเมลแล้วก็รหัสผ่านนะคะ ก็ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะคะ ก็สามารถสมัครใช้งานได้เลยค่ะ ส่วนใครที่มี Gmail อยู่แล้วก็สามารถล็อกอินได้เลยค่ะ เนื่องจากไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ดิฉันได้ลงชื่อเข้าใช้งานไปแล้วก็จะเข้าสู่ระบบเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของเว็บไซต์ เค เอ็ม Social นะคะ ใครที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็ดูแท็บที่เมนูเติมเงินได้เลยนะคะ ก็จะมีเมนูเติมเงินให้ สาม ช่องทางนะคะ ก็ หนึ่ง สแกน คิว อาร์ Code นะคะ ก็สามารถใส่ยอดเงินแล้วก็เติมเงินได้เลยค่ะ ช่องทางที่สองนะคะ ก็จะเป็น True Money Wallet นะคะ ก็สามารถใส่ยอดเงิน แล้วก็จะมีค่าธรรมเนียมนะคะ ก็จะมียอดเงินรวมทั้งหมด ก็สามารถกดเติมเงินได้เลยค่ะ ช่องทางที่สามนะคะ ก็จะเป็นคริปโตนะคะ ก็จะมีคำแนะนำให้ด้านล่างได้เลยค่ะ เราจะมาเพิ่มยอดแชร์ Facebook กันนะคะ ก็เข้าไปที่เมนูคำสั่งซื้อใหม่นะคะ นี่จะเป็นเมนูคำสั่งซื้อใหม่นะคะ ก็จะมีแพลตฟอร์มให้เราเลือกหลากหลายแพลตฟอร์มเลย วันนี้เราจะมาแนะนำ Facebook นะคะ ก็กดไปที่ Facebook ได้เลยค่ะ หมวดหมู่นะคะ วันนี้เราจะมาเพิ่มยอดแชร์นะคะ แล้วก็กดไปที่หมวดหมู่เพิ่มยอดแชร์โพสต์ได้เลยค่ะ บริการนะคะ จะมีบริการให้เลือกหลากหลายบริการเลย วันนี้เราจะมาดูบริการอันแรกนะคะ ส่วนลิงก์นะคะ เราก็สามารถกลับไปที่หน้า Facebook ของเรา แล้วก็คัดลอกลิงก์มาได้เลยค่ะ กดลิงก์ใส่ได้เลยนะคะจำนวนนะคะ วันนี้เราจะมาเพิ่มยอดแชร์โพสต์หนึ่งร้อยแชร์นะคะ แล้วก็ใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็จะมีเวลาทำการค่าใช้จ่ายต่างๆ ก็สามารถสั่งจ่ายได้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นหน้าตาของคำสั่งซื้อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีแท็บสีเขียวขึ้นแบบนี้ ใครที่อยากดูละเอียดเพิ่มเติม ก็สามารถเข้าไปดูประวัติการสั่งซื้อได้ค่ะ อันนี้จะเป็นหน้าตาของประวัติการสั่งซื้อนะคะ ก็จะมีเลขออเดอร์ของเรา สถานะบริการ ลิงก์ของเราที่เราจะเพิ่มยอดแชร์นะคะ ใครที่มีปัญหาอยากติดต่อแอดมินนะคะ ก็สามารถเข้ามาแท็บเมนูติดต่อแอดมินได้เลยค่ะ ก็สามารถเอาเลขออเดอร์มาใส่ได้เลยนะคะ แล้วก็แจ้งปัญหาต่างๆนะคะ เพื่อขอเพิ่มความเร็ว ขอยอดเพิ่ม หรือว่าบริการอื่นๆนะคะ หรือว่าจะพิมพ์ข้อความบอกแอดมินก็ได้ค่ะ ใส่รูปภาพก็ได้เหมือนกันค่ะ ก็สามารถส่งตรวจได้เลยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ใครที่อยากได้บริการเสริมนะคะ ก็สามารถเข้ามาดูบริการทั้งหมดได้นะคะ นี่จะเป็นหน้าตาบริการทั้งหมดนะคะ ก็จะมีบริการให้เราเลือกดูหลากหลายเลย ก็จะมีคำแนะนำคำอธิบายต่างๆ ให้เราดูกันได้นะคะ ศึกษากันได้ค่ะ ใครที่อยากมีรายได้ ก็สามารถดูที่แท็บเมนูแชร์แนะนำเพื่อนได้นะคะ เราก็สามารถนำลิงก์แนะนำเพื่อนได้นะคะ ก็คัดลอกไปสร้างรายได้ง่ายๆเลยนะคะ ก็จะมีค่าคอมมิชชั่น สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็อัตราขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทนะคะ อันนี้จะเป็นหน้าตาของ ช่องทางการสร้างรายได้ของเรานะคะ คราวนี้เรามาดูยอดแชร์ของเรานะคะ ว่ายอดแชร์ของเราระบบได้ทำการให้เราหรือยังก็กลับไปที่หน้า Facebook ของเราได้เลยค่ะ ยอดแชร์ของเราตอนนี้มี สี่สิบห้า ครั้งนะคะ เราก็จะมารีหนึ่งทีนะคะ ก็ขึ้นเรียบร้อยนะคะ เป็น สองร้อยหกสิบเจ็ด ก็ระบบก็มีการแถมให้สะดวกง่ายมากๆเลยค่ะ กับเว็บไซต์นี้ ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้โพสต์ได้นะคะ แล้วก็มาใช้บริการกันได้เลย สำหรับวันนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ